สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาเซต้ากันดั้มไปใช้งานกันดูนะครับ แต่ว่าไอตัวที่เอามาใช้น่ะไม่ใช่ของผมนะ เพราะว่าของผมเนี่ยมันแค่บั้งเดียวนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้อัพเลเวลเลยนะ แต่พอดีว่าเรามีเพื่อนที่แบบเขามีตัว 5 บั้ง 5 ดาวนะครับ ก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตยืมมาใช้งานก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราจะเอาไปลงใน PVP ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่า เราไม่สามารถยืมตัวของเพื่อนลง PVP ได้นะ ก็เดี๋ยวจะลองในโหมดของ Co-op นะครับ ให้ดูว่า damage ของเซต้าเนี่ยแรงขนาดไหนนะครับ คุ้มค่าหรือเปล่าที่แบบจะหาเป็น 5 ดาว 5 บ้าง ใครที่แบบ ID เล่นแล้ว Clan Battle แล้วเนี่ยไม่ผ่าน rank B มาเนี่ย นะ อาจจะแบบมีเปลี่ยนใจว่าเฮ้ยไปรีหาเซต้า5บ้าง5ดาวดีหรือเปล่านะครับ โอเค ก็ว่าแล้วก็ลงเลย มา เดี๋ยวเราลองกับบอสหลายๆสีดูนะครับ เอาเป็นสีม่วงก่อนเลย สีที่เซต้าชนะทางนะครับ นี่ไง มีของสองคนนี้ มีพลังเยอะกว่านี้ไหม <laughs> รู้สึกว่าความชำนาญเขายังไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ย นี่ไงของคนจีน 5 บั้ง 5 ดาวพลัง 400,000 นะ โอ้โห ตัวนี้ยังดุนะครับ น่าจะปั้นมาเยอะแล้วล่ะ เฮ้ย จริงมันกดดูได้นะครับ เดี๋ยวผมกดดูก่อน นี่ไง ของเขา custom 9 นะครับ เขาเลือกใช้เป็นโมดูลเพิ่มความแม่นยำนะ ยังไม่มีการ enchantment อะไรเลยนะครับ มา เดี๋ยวลองกันดู แต่นี้ไม่ใช่ทีมที่เราจะเอาใช้นี่หว่า ทีมนี้ต้องใช้ทีมโก อ่ะ พอดีเลย อยากจะบอกว่าจริงๆก็ไม่อยากเอามาลองเท่าไหร่นะ เพราะว่า ยูนิคอร์นเราจะดูกระจอกไปเลยอะถ้าเกิดเอามาลองกับเซต้านะครับ เทียบให้ดูเนี่ย คือยูนิคอร์นผมมา 5 บั้ง 5 ดาวเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่ตัวที่เด่นในเรื่องของการทำ damage นะครับ มันจะเป็นกึ่งๆแบบว่ายืนรับ damage ล่อ damage สีม่วงนี่แหละนะครับ ประมาณว่ายืนกันให้เซต้าได้นั่นแหละนะ เพราะว่ามันเป็น generic เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดยืนขวางดีๆอ่ะ ตัวนี้มันจะรับ damage จากสีม่วงแทนแล้วเซต้ามันจะฟรีนะครับ <laughs> เวลาจัดทีมลง arena อะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าจัดทีมลง co-op ก็เหมือนกันนะครับ มันก็สามารถใช้ยูนิคอร์นตัวนี้รับ damage แทนเซต้าได้เนี่ยอย่างด่านเนี้ย คือบอสจะไม่ตีเซต้าเลยนะครับ แต่บางคนเขาก็อาจจะชอบให้ตีนะ เพราะว่ามันจะเป็นการกระตุ้น ulti นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเท่าพวกแบบเพลไรเดอร์หรอก เพราะว่าอันนั้นหลบแล้วเพิ่ม ulti ไอเซต้าเนี่ยไม่ต้องหลบ ไม่ต้องตีก็ได้ <laughs> เพราะว่ามันมี skill เร่งของมันอยู่นะครับ อ่ะพูดเยอะแล้ว ลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจัดทีมแป๊บหนึ่งนะ วางแผนก่อน เนี่ยเราก็สามารถวางยูนิคอร์นให้มันรับก่อนนะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเข้าหาตัวที่แพ้ทางที่ใกล้ที่สุดก่อนอยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะวิ่งมาหายูนิคอร์นหรือใครไม่ชัวร์ก็เอาหลบหลังก็ได้นะครับ แต่ของผมเอาแบบนี้แหละ นะ ส่วนตัวที่แบบไปยืนกวนเอาไว้เขาก็คือซาคุของเรานั่นเอง <laughs> อย่างที่บอกตัวนี้ห้าว่างแล้วหลบ 100% กรณีเล่นแบบ PVE นะ ก็น่าจะไม่โดน damage
高熱形態接近、気をつけてください。
これ以上抵抗するのなら容赦はしない。抵抗すれば無駄死にするだけだ。
นี่เริ่มมายังไม่ทันทำอะไรเลยผมยังกดเลือกตัวเลยเซต้า
なんでわからないんだ。
ulti มาแล้ว1ทีนะสำหรับ5บ้าง5ดาว ยังไวนะครับ เดี๋ยวคอยดู damage มานะ บอกเลยว่ามหาศาลนะครับ นี่หวดไปแล้ว 24,000 ดูเอสกันดั้มที่ว่า damage แน่ๆ <laughs> เซต้านี่แบบโหฉีก damage หนีไปแล้วนะ
抵抗すれば無駄死にするだけだ。
นี่ ulti รอบ2แล้วนะครับ ไวมากอ่ะ อันนี้คิดถึงกรณีที่แบบเจอพวก raid boss นะครับ ไอกิจกรรม raid boss เนอะ โอ้รับรองว่าใครมีเพื่อนหรือว่ามีตัวเซต้า5บ้าง5ดาว จริงๆไม่ต้อง5ดาวหรอก เอาแค่ไม่มีบ้างนี่ก็มี
抵抗すれば無駄死にするだけだ。
damage เยอะแล้วนะครับ
なんでわからないんだ。
ulti ไป3รอบแล้วตัวอื่นยังไม่ได้ ulti เลย โอ้5บ้าง5ดาวนี่มันแบบสุดจริงๆนะ นี่อามูโร่เพิ่งจะได้ ulti นะครับ เห็นไหมความถี่นะ แล้วก็ความแรงนะ เมื่อกี้ 27,000 นะตัวอามูโร่ยิงได้แค่ 14,000 เอง
こいつ前に出るんじゃないよ。
โอ้คามิวก็เพิ่งได้ยิงนะครับ
EX スキルの発動を確認。
ดู damage ฉีกหนีไปเป็น2เท่าของเอสกันดั้มแล้วนะ
ちょこまかとしつこい。
อย่าพูดถึงยูนิคอร์นอยู่ตรงไหนก่อน ยูนิคอร์นเพิ่งทำไป 150,000นะครับ เซต้านี่กดไป 650,000แล้วหลายเท่าเลย ดูความเก่งของตัวนี้นะขณะนี้ยูนิคอร์น5บ้าง5ดาวนะ
抵抗すれば無駄死にするだけだって。
นี่ ulti มาอีกรอบแล้ว
なんでわからないんだ。
เนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นตัว damage ที่แบบ คือเราควรจะต้องมีไว้นะ แล้วค่อยๆปั้นไปก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดใครมีงบหรือว่าอยากทำ ID ที่เป็นตัวนี้เป็นตัวแบก damage นะครับ
ざれ言に付き合うつもりはない。
PVE อ่ะ นะ เวลาลง raid boss ที่เป็นสีม่วงซึ่งเกมนี้ raid boss สีม่วงค่อนข้างเยอะนะ
EX スキルの発動を確認。
เอาเอชกันดั้มพยายามยิง damage ไล่มาเฮ้ยสู้เขาเอชกันดั้มเอชกันดั้มนี่คือได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือ
抵抗すれば無駄死にするだけだ。
มันไปได้ buff ไอ้นี่นะ ของลิกาซี่นะครับถ้าจริงๆเซต้าแล้วมีฮายากุชิกิด้วยนะจะได้ buff damage เข้าไปอีก นะครับ อันนี้ถือว่าไม่แฟร์นะเนี่ยขนาดโกงเขาแล้วนะเนี่ย
EX スキルの発動を確認。
ขนาดตุกติกแล้วนะ เอาตัว buff
これ以上やらせるか。
ให้เอชกันดั้มแล้วนะเนี่ย ยังสู้ damage ของเซต้าไม่ได้เลยนะ
こいつ前に出るんじゃないよ。
อันนี้ก็จะเป็นการสู้กับบอสสีม่วงนะครับโห เซต้านี่ฟาดฟันน่าดู เอชกันดั้มนี่ขนาดเรามีตัว buff มาช่วยอีกตัวหนึ่งนะ
くだらぬざれ言に付き合うつもりはない。
คือลีกัสซี่นะครับแถมเป็นลีกัสซี่5ดาวด้วยนะมา buff แบบเต็มสูบอะ
EX スキルの発動を確認。
ยังสู้ damage ไม่ได้เลย แล้วก็เซต้าที่ยืมมานะครับรู้สึกว่า
ちょこまかとしつこい。
ค่าความชำนาญอาวุธมันจะยังไม่ได้นะแถมโมดูลที่เขาใส่เป็น โมดูลแม่นยำนะ ก็ damage มันยังไม่เต็มสูบอะของคนนี้
あなたを止めてみせる。
คือเขาสามารถปรับแต่ง damage เพิ่มได้อีกนะครับ แต่ขนาดนี้ก็ยังมากกว่าเราเป็นเท่าแล้วนะเนี่ย
抵抗すれば無駄死にするだけだってなんでわからないんだ。
ตรงในส่วนของการเล่น PVE Co-op นะครับซึ่งเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะมีบอสโหดๆเข้ามาเนี่ย ก็คือเซต้ามันจะช่วยได้เยอะนะครับรวมถึงกิจกรรมพวกแบบ raid บอสที่แบบทำอันดับ damage แล้วก็
こいつ前に出るんじゃないよ。
มันจะ drop พวกโมดูลพิเศษอะไรแบบนี้นะ นั่นแหละ นะครับตัวเซต้าเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะ
これ以上やらせるか。
เนี่ยดูตัวอื่นนี่5บ้าง5ดาวเหมือนกันนะแต่ว่า damage นี่ไปไม่เท่าเซต้านะครับ
EX スキルの
ดูซาคุได้ประมาณ 400,000 ยูนิคอร์นก็ได้ 500,000 กว่าเซต้านี่กดเป็นล้านแล้วจะ
抵抗すれば無駄死にするだけだってなんでわからないんだ。
1.5 ล้านแล้วเกือบ3เท่าอ่ะ ใกล้ตายแล้วบอส
スキルの発動を確認。
เนี่ย damage มากกว่ายูนิคอร์นไปเท่าตัวนะครับ เท่าตัวกว่าด้วย
好き勝手なことを。
作戦終了です。見事な勝利です。
เนี่ยเวลาลง raid บอสหรือว่า co-op ก็ช่วยได้เยอะนะแต่ในกิจกรรมของ Clan Battle นะครับเนื่องจากมันมีเรื่องของกำหนดเวลาอยู่นะว่าแค่ไม่กี่วินะครับ
大活躍でしたね。
มันก็เลยทำให้เซต้ายังไม่ทันได้ออก damage ได้เต็มที่นะครับ
きっといい報酬がもらえると思います。
ซึ่งน่าเสียดายมาก มันโชว์ศักยภาพมาไม่ได้เต็มแต่ว่าเดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะ
こちらが今回の報酬になります。
ผมว่ามันก็ต้อง ได้โชว์มากกว่านี้นะเนี่ย ลงไปโหยังโหดนี่ขนาดเขายังปั้นไม่เสร็จนะนั่น ซึ่งไม่ต้องพูดถึงใน PVP นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิด5บัง5ดาวนี่ ฟันหน้าแหกหมด <laughs> ฟัน ulti มาหน้าแหกหมด Mega Beam Saber เนี่ย กระจายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลอง ตรงไหนต่อดี ลองใน Clan Battle ละกันนะครับ ว่าแต่จะมีใครให้เรายืมไหม <laughs> ทีนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องหาก่อนนะ เซต้า โอ้ นี่ไง มีด้วยในกิลเรา เอ้ย ใน clan เรา แล้ว clan หรือกิลก็เหมือนกันแหละ โอ้5บัง5ดาวอย่างโหดครับ อ่ะ ยืมมาใช้งานก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดู damage ว่าจะเป็นยังไงนะ จัดทีมลงไป อันนี้ทีม mission 1โอเค เอาล่ะ มาจัดทีมลงกันดีกว่านะครับ นี่ยืมเข้ามาลองแล้ว ก็ลุยเลย เดี๋ยวนะ แล้วอามูโร่เราไปยืนตรงไหนดีเนี่ย ไกลๆนู่นเลยเหรอ <laughs> เอาแบบนี้ก็ได้อะ จัดไป ตรงนี้มันจะมีเวลาแค่ 60 วินะครับ เดี๋ยวดูว่าเซต้าจะช่วย damage ในนี้ได้เท่าไหร่กันนะ
シミュレーション
โอ้โห นี่ไง ulti แล้ว ulti ไวมากนะครับ
EX スキルの発動を確認。シミュレーション防御に。
มาส่งรอบแล้วว่ะ นี่ถ้าเป็นใน PVP นี่แหกไปแล้วหนึ่งตัว ulti 2ทีเนี่ย ใน PVP ใครได้เจอบ้างยัง ผมเจอมาแล้วนะ ฟึบเลย ฟึบเลย หายยังไวนะครับ ดูโห damage ขึ้นไปเร็วมากนะ ขึ้นที่1ไปแล้ว
シミュレーション防御に。
Giant Beam Saber นะครับ จริงๆ มันน่าจะเรียกว่า Mega Beam Saber นะ โอ้โห ดู damage ขึ้นไปไกลมาก เอาคามิว ulti ไป
こいつ、これ以上やらせるか。
อามูโร่ ulti ไป คามิว ulti แล้วเอสกันดั้มก็ได้เร่ง damage อีกนิดนึงนะ
EX スキルの発動を確認。
Beam Magnum ของยูนิคอร์น
EX スキルの発動を確ちょこまかとしつこい。
โอ้เอสกันดั้มเพิ่งได้ ulti นะครับ เซต้านี่กดไปกี่รอบแล้วเนี่ย ยังดุเลย
EX スキル
ความแรงนี่ผิดกันเลย ดีที่แบบเอสกันดั้มมันเป็นสาย critical นิดนึงนะ เวลาตีธรรมดานะครับ มันก็เลยยังได้ damage แล้วก็ได้ buff จาก Legacy ด้วย คือตอนนี้สีเหลืองมันต้องมีตัว buff ก่อน
EX スキルの発動を確認。
เดี๋ยวรอตัว buff นะ รับรองผงาดกว่านี้ บอกเลย เอ้ย 2,000 แต้มแล้ว อุ้ยกระโดดถีบ
鳥になる。
อ้าวผมใส่คนขับผิดเหรอเนี่ย โยนาบาต้า ไปแย่งหุ่นพิชามาขับได้ไงเนี่ย
EX スキルの
โดดเตะไปแล้วหนึ่งที
シミュレーション通りに。
อุ้ย Giant Beam Saber อีกรอบแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโหท่ามันนี้แบบสุดเท่เลย ชอบดู skill มันมากเลย
前に出るんじゃないよ。
แต่ว่าของผมเนี่ย คืองบไม่พอจะปั้นแล้วไง ตอนนี้ต้องค่อยๆเก็บเงินก่อน ต้องรอต่อคิวอะเซต้า
これ以上やらせるか。
ตอนนี้ก็ยืมเพื่อนใช้ไปก่อนนะครับ ใน arena นี่ก็คือผมเล่นเท่าที่เล่นได้อะ ตอนนี้เจอ5ดาวเป็นเบื่อเลยสู้ไม่ไหวเหมือนกันนะ เหนื่อย
確認。
บีแมกนัม
あなたを止めてみせる。
ปึ๊บ
EX スキルの発動を確認。
เซต้าอีกทีไหม ทันไหม ulti อีกที โอ้ไม่ทันนะ
作戦終了です。
น่าเสียดายอีกนิดเดียวเองอะ
出直してきた方がいいんじゃない？任務達成です。
ได้กี่คะแนน 2992 นะครับ ยังไม่ถึง 3,000 น่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าความชำนาญของซาคุผมมันไม่ค่อยดีด้วย นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาซ่อมกันอีกทีนึง สำหรับคะแนนรอบเมื่อกี้ก็ถือว่าเยอะนะ แต่ว่ายังไม่ได้เท่าอันเดิมที่ทำไว้นะครับ เคยทำไว้ถึง 3,000 กว่า นะ ก็เดี๋ยวคงต้องแบบค่อยๆปรับโมดูล ค่อยๆลองไปเรื่อยๆนะ อันนี้คือคะแนนที่แบบ clan นะ ยืมคนใน clan นะครับ แต่ว่าคะแนนที่เราทำคนเดียวก็ได้ประมาณ 2,700 2,600 นะครับ เต็มที่ 2,700 2,700 เองนะ เนื่องจากตัว damage ยิงไกลผมมันมีแค่ S Gundam ไง ไอตัวนี้ผมไม่มีอะอะไรนะ ซาคุ1 big gun หรือว่าเซต้าผมก็ไม่ได้ปั้นนะ ดูแล้วมันน่าจะหยุดแถวๆประมาณนี้แหละสำหรับ individual นะครับ น่าจะได้แค่แถวๆเนี้ย ไม่น่าจะขึ้นกว่านี้ได้ เต็มที่ก็ 2,750 มั้ง นะครับ หรือไม่ก็ 2,800 เดี๋ยวต้องลองปรับดูอีกนิดนึง ส่วนแบบ clan เนี่ย ก็เดี๋ยวต้องทำอีก2ทีให้ได้ 3,800 ขึ้นไปอ่ะ เพราะว่ามันมี top สูงสุดไป 3,900 แล้วตอนนี้รอบหนึ่งไม่รู้ว่ารอบไหนเหมือนกันจำไม่ได้ กดลงไปเรื่อยๆบางทีก็เบลอๆนะ เดี๋ยวต้องทำอีกนิดนึงนะครับ จะได้ช่วยขยับคะแนนอันดับของกิลขึ้นไปด้วย อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะหากใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ